จะรีให้นะครับ
ในเรื่องของ Niels Bohr เนี่ยมันจะมีวิธีการคำนวณ
ต่ำต่ำ
ฟังก์ชันคลื่นด้วยนะคะ
และ
เพราะว่า
อุณหภูมิ
สเปกตรัมเนี่ยเกิดจากคลื่นเขาเลยมีการคำนวณ
ของการกลั่น
คำนวณคลื่นด้วยคำนวณคุณสมบัติของคลื่น คราวนี้สูตรที่ต้องใช้ สูตรที่ต้องใช้ก็คือ
ครับอันนี้คือทำการกลั่น
E เท่ากับ h nu
ก็จะให้ความร้อนนะครับ สารก็จะเริ่มร้อน
อ่ะขอเล่าเรื่องคลื่นก่อนนิดนึง
ร้อนร้อนปุ๊บมันก็จะกลายเป็นไอ ไอไอมันก็จะมาตรงที่ที่เรามีคอนเดนเซอร์อยู่ เริ่มมาทำการนะครับ
คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า
อ่ามันพอมันเริ่มเดือดเดือดปุ๊บเราก็จะเห็น เนี่ยตัว boiling shift เนี่ยช่วยทำให้มันเกิดฟองอากาศทำให้
อ่ะคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะคะสมบัติของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าก็คือจะต้องมีความถี่มีความยาวคลื่น ต่างๆกันเป็นช่วงๆนะคะหน้าตาเหมือน
แล้วนะครับ
แสงที่ผ่านปริซึม
พอมันมันมาเจอคอนเดนเซอร์ซึ่งมีความเย็น
หน้าตาเหมือนแสงที่ผ่านปริซึมเหมือนที่เราเรียนตอนเด็กๆอะค่ะเวลาเราส่องผ่านแสงขาวหรือแสงดวงอาทิตย์เราจะเห็นคลื่นที่คลื่นแสงที่มันหักเหเหมือนลุงเหมือนลุงกินน้ำอะเออ แบบนั้นนะคะคราวนี้ค่าพลังงานเนี่ยหาได้จาก E เท่ากับ
อุณหภูมิ ก็จะเริ่มขึ้นนะตอนนี้ก็อยู่ประมาณเจ็ดสิบ
h nu ส่วน nu เท่ากับ c ส่วน lambda
ครับ
E เท่ากับ h nu
จุดแรกลงมาแล้ว
อันนี้อ่านว่า nu นะคะตัวงองอแบบนี้นะคล้ายๆตัว v หรือตัว u เนี่ยแหละแล้วก็งอตรงปลายนิดนึงเรียกว่า
ครับแล้วก็ อ่านอุณหภูมิ
nu นะคะ E เท่ากับ h nu nu เท่ากับ c ส่วน lambda แล้วมาดูแต่ละตัวมันคืออะไรครูอยากให้จำสูตรไปใช้เลยนะคะครูอยากให้จำสูตรไปใช้เลยตัวแรก
เราจะทำการอ่าน แรก
E คือ
เท่าไหร่ห้ายี่สิบยี่สิบห้า
E คือค่าพลังงาน
เท่าไหร่นะครับหลังจากนั้นเราก็จะเอามา
ค่าพลังงานของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะคะ พลังงานค่าพลังงานหน่วยที่ใช้ก็คือ
เราจะเห็นว่าเห็นไหมว่า
จูล
สารที่กลั่นได้เป็นยังไง มันใสใช่ไหมครับ
อีเอช คือค่าคงที่ของพลัง
คือ
อันนี้เป็นค่าคงที่เนาะ
สีเหลืองนะครับ ซึ่งวิธีการกลั่นก็จะเป็นวิธีการทำให้ สารบริสุทธิ์นะครับโดยใช้
พ่อใหญ่พลาดพลั้งนี่แหละ
นะครับ
ทำให้เราต้องจำเพิ่มนะ
ก็
ค่าคงที่ของพลังก็ค่าคงที่ก็คือต้องจำเลยก็คือ หกจุดหก สองห้า
โอเคนะครับ
คูณสิบกำลัง ลบสามสิบสี่
คือ การกลั่นนะครับการกลั่นก็จะทำแบบนี้นะครับ
จูลต่อวินาที จริงๆแล้วเวลาออกข้อสอบถ้าเป็นครูออกข้อสอบครูจะให้ค่าตัวนี้มานะคะไม่ต้องจำ
ดู วิธีการทดลอง สิ่งที่
ส่วนนิวคือ
อาจารย์จะให้นะครับผลการทดลองเนาะ
ความถี่
หยดแรก นะครับอุณหภูมิที่หยดแรกมันกลั่นตัวออกมาอาจารย์
ความถี่หน่วยที่ใช้คือหน่วย
ที่อาจารย์ทำการทดลองเป็นเจ็ดจุดสี่ ปริมาตร ห้า เอ็ม แอล
หน่วยอะไรอ่ะ
เป็น
หาพอเจอ ความถี่หน่วยที่ใช้คือนิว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 
แล้วก็ ยี่สิบมิลลิ ก็เป็น เจ็ดสิบเจ็ด
เฮิร์ตซ์นะคะเฮิร์ตซ์ H Z
สิบห้ายี่สิบ
ความถี่ใช้เฮิร์ตซ์นะคะ นิวไปแล้ว C
เราจะเอา
C คือค่าความเร็วแสง
เอากราฟระหว่าง ปริมาตรนะครับ กราฟแบบนี้นะ ด้านนี้คือปริมาตร
ค่าความเร็วแสงมีค่าเท่ากับ
ภูมิ
สามคูณสิบ กำลังแปด
อุณหภูมิ
เมตร ต่อวินาที
ปริมาตรอันนี้เป็น เอ็ม แอล เนาะ
ตัวสุดท้ายแลมดา
แล้วก็ หยดแรกหยดแรกก็หยดแรก
อ่านว่าแลมดานะแลมดา
หยดแรกเราก็เอา ที่ตรง
แลมดาคือค่าความยาวคลื่น ค่า
นะครับหยดแรกจุดเริ่มต้นเป็นหยดแรกเลยนะ
ความยาวคลื่น
ตรงนี้
หน่วยที่ใช้นะคะ
ทำให้ดูสวยนะครับก็ทำการย่อสเกลได้
เมตรหรือนาโนเมตร
แต่ว่าถ้าสเกลแถวๆเจ็ดสิบเนี่ย
เมตร
ให้เราพยายามอย่างเช่นตรงนี้เป็น
หรือ นาโนเมตร
เจ็ดสิบ
คราวนี้เมตรกับนาโนเมตรนะคะ
เจ็ดสิบสอง
สิบ
แปด
กำลังลบเก้า
อะไรเงี้ยให้พยายามทำให้สเกลตรงนี้
เมตร
กราฟมันดูสวยงามนะครับเป็นแบบ
เท่ากับหนึ่ง นาโนเมตร
ก็จะไม่
เวลาแปลงหน่วยนะคะสิบกำลังลบเก้า
ให้กราฟสวยนะครับ
แบบนี้
ขยาย
คราวนี้มาดูสูตรที่เราเอาไปใช้จริงๆอ่ะจากความรู้อันเนี้ยเราจะได้ว่า E เท่ากับ
โอเคเนาะ แล้วก็ตอบคำถามว่าสีก่อนการ
H E เท่ากับ H นิวมันคือ
นะครับ
C ส่วนแลมดาใช่ไหมคะนิวมันคือสิ่งนี้อันนี้กับอันนี้มันคือเดียวกันใช่ไหมคะเพราะนิวคือ C ส่วนแลมดาเพราะนั้นสูตรที่เอาไปใช้ก็จะเป็น C
เดือนของสารนะครับเราจะดู
ส่วนแลมดานี่เด้อสูตรนี้เด้อจำไปใช้สอบนะคะ
คงที่นะครับ
ก็แค่แทนค่า
อุณหภูมิเริ่มคงที่ครับ
ก็แค่แทนค่า โอเคนะคะ
ตรงนั้นคือเดือนของสาร
อันนี้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า
โอเค
เดี๋ยวไปดูตัวอย่างกัน
จากนั้นให้เรามาทำตรงนี้
เดี๋ยวไปดูตัวอย่างเดี๋ยวครู เดี๋ยวครูทำตัวอย่างให้ในแชทหรือว่าให้ลองเราลองแทนค่าดูก็ได้ โอเคเนาะ
แต่ละอย่างคืออะไรนะครับให้เราเติมให้เรียบร้อย
หายไปไหนหมดทำไมเหลือยี่สิบห้าคน
แล้วก็ถ้าใครดูไม่ทันก็
หายไปไหนหมดทำไมเหลือยี่สิบห้าคน
แล้วก็ตอบ
อ่ะขอกลับไปที่
ก็ส่งรายงานเหมือนเดิมเหมือนกับที่เราส่ง